หากพูดถึงชื่อ Lazy Susan ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดว่าโต๊ะจีน ทุกคนต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน โต๊ะจีนหรือโต๊ะกลมหมุนรับประทานอาหารที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ เคยสงสัยไหมว่ามีจุดเริ่มต้นยังไง ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก The Hub Furniture ผู้ให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน โดยจุดเริ่มต้นของโต๊ะดังกล่าวมีหลากหลายที่มา ทั้งในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 ของอเมริกา และต้นศตวรรษที่ 14 ของจีน ชื่อ Lazy Susan หากแปลตรงตัวความหมายคือซูซานจอมขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้วหมายถึงถาดหมุนได้ที่วางอยู่ด้านบนของโต๊ะ เพื่อช่วยในการขยับอาหารไปยังผู้ทานอาหารรอบๆโต๊ะนั่นเอง ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน เป็นเพียงทฤษฎีที่ถูกวิเคราะห์ขึ้นมาจากหลากหลายทฤษฎี ทั้งจากฝั่งอังกฤษ อเมริกา และจีน แต่อย่างไรก็ตามเราจะรู้จักกันในชื่อ โต๊ะจีนหรือโต๊ะกลมหมุนมากกว่า โดยโต๊ะจีนหรือโต๊ะกลมหมุน เป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารร่วมกันจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะออกแบบมาให้สามารถนั่งรับประทานด้วยกันหลาย ๆ ที่แล้ว ยังให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารได้อย่างเท่าเทียมกัน และลดภาระการงานของเหล่าบริกร ปัจจุบันได้มีการออกแบบในเรื่องของทั้งดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานต่าง ๆ มากมาย ซึ่งที่ประเทศจีนคือหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อในด้านการผลิตและออกแบบโต๊ะจีน ไม่ว่าจะการดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่ รองรับผู้ใช้งานได้จำนวนมาก รวมไปถึงการทำจากวัสดุที่มีความพรีเมียม ทั้งหินอ่อนหรือไม้แท้ หรือแม้แต่การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน เช่น ถาดหมุนที่สามารถหมุนได้อัตโนมัติ หรือมีระบบอุ่นร้อน ที่จะทำให้อาหารคงความร้อนและความอร่อยอยู่เสมอ ด้วยความสวยงามและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทำให้โต๊ะจีนเหล่านี้มีราคาค่อนข้างสูง แตกต่างจากโต๊ะทานอาหารทั่วไป แต่ถ้าคุณอยากได้โต๊ะจีนที่ดีไซน์สวย และมีฟังก์ชันดีๆ ในราคาที่คุ้มค่าแบบนี้ แนะนำว่าคุณต้องมาเดินตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองฝอซานประเทศจีน แหล่งรวมร้านค้าและโรงงานผู้ผลิตด้านเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ ให้คุณได้เลือกดีไซน์ที่ชอบ การใช้งานที่ตอบโจทย์ในราคาที่คุณพอใจนั่นเอง หากคุณสนใจนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ให้ The Hub Furniture ช่วยดูแลคุณ ผู้ให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน หรือหากคุณสนใจเดินตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่จีน เรามีบริการพาเดินตลาดที่จีนโดยไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ให้คุณเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบในราคาที่ตรงใจ สนใจติดต่อเราได้ทุกช่องทาง Line Facebook YouTube Instagram และ TikTok The Hub Furniture แอด Line @hubfur.